ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เมนูต่อชีวิตยามยาก จะกลายมาเป็นอาหารที่ทั่วโลกต้องการ แถมมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกต่างหาก รายงานของ World Instant Noodle Association บอกว่า จากอัตราเงินเฟ้อทำให้ราคาอาหารในหลายประเทศสูงขึ้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยกลายมาเป็นทางเลือกแรก ๆ ของผู้บริโภค แถมความต้องการเมนูนี้จากทั่วโลกยังเติบโตติดต่อกันเป็นปีที่ 7 แล้วด้วย บ้านเราหรือประเทศโซนเอเชียอาจจะคุ้นเคยเมนูนี้กันอยู่แล้ว แต่ภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นทำให้เมนูยามยากนี้ได้รับความนิยมมากขึ้น ในประเทศที่ไม่เคยมีวัฒนธรรมการกินแบบนี้มาก่อน อย่างสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก ทางนิสซิน ฟู้ดผู้ผลิตบะหมี่กึ่งเจ้าใหญ่จากญี่ปุ่น ยังออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจด้วยว่า แม้แต่ชนชั้นกลางที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน ยังต้องปรับเปลี่ยนการกิน เลือกหยิบเมนูนี้มาปรุงกันมากขึ้น และเหตุผลหลักๆ ก็คือ ราคาที่ทุกคนจับต้องได้ มีรสชาติให้เลือกหลากหลาย แถมยังใช้เวลาทำไม่นานก็พร้อมเสิร์ฟได้ทันที เลยไม่น่าแปลกใจที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะกลายมาเป็น เมนูยอดนิยมตัวเลือกแรก ๆ ในตอนท้องหิวพ่วงภาวะเงินเฟ้อแบบนี้